ไม่มีเครดิตแต่อยากฟรีดาวน์ดูคลิปนี้นะคะ ลูกค้าหลายคนใช่ไหมคะ ที่ตอนนี้อยากจะยื่นกู้ซื้อรถยนต์นะคะ แต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่มีเครดิต แล้วก็ไม่อยากจะใช้เงินดาวน์สูง วันนี้นะคะ พี่หน่อยก็เอาคอนเทนต์นี้นะคะ มาแนะนำให้กับลูกค้านะคะ ที่อยากจะยื่นกู้ซื้อรถคันแรก แล้วตัวเองไม่มีเครดิต แต่อยากจะกู้แบบจัดเต็มนะคะ ข้อแรกเลยก็คือต้องเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นสลิปเงินเดือนนั่นเองค่ะ หลายๆ คนน่าจะพอรู้ว่าแบงก์อะค่ะ ตอนนี้ชอบลูกค้าในส่วนของสลิปเงินเดือนมากๆ ขอเพียงแค่คุณเป็นพนักงานเงินเดือนที่รับเงินเข้าบัญชี มีประกันสังคม อายุงาน หก เดือนขึ้นไปเท่านั้นเองค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีเครดิตนะคะ คุณก็สามารถยื่นกู้แบบจัดเต็มได้นะคะ ฟรีดาวน์ในที่นี้แจ้งก่อนนะคะ ฟรีดาวน์ไม่ใช่ออกรถศูนย์บาทนะคะ ไม่เหมือนกัน ฟรีดาวน์คือยอดจัดเต็ม แต่ค่าประกัน ค่าจัด ค่าโอน ค่าดำเนินการไฟแนนซ์ ลูกค้ายังต้องมีจ่ายบ้างนิดหน่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าฟรีดาวน์คือไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย อธิบายให้ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าที่อยากจะยื่นแบบกู้เต็ม แค่ส่วนต่างเล็กๆน้อยๆในการออกรถนะคะ เพียงแค่คุณเป็นพนักงานเงินเดือน อย่างที่บอกค่ะ รับเงินเข้าบัญชี มีประกันสังคม อายุงาน หก เดือนขึ้นไป ไม่ต้องมีเครดิต ไม่เคยกู้อะไรเลย และที่สำคัญไม่ติดแท็กซิ่งด้วยนะคะ เพียงแค่คุณเข้าเงื่อนไขตรงนี้ค่ะ คุณสามารถที่จะยื่นกู้แบบจัดเต็มได้อ๋อแล้วก็อีกนิดนึงนะคะ รถแต่ละรุ่นสามารถจัดเต็มได้ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องมาช่วยกันดูก่อนว่า แล้วถ้าลูกค้ามีอาชีพแบบนี้ชัดเจนแล้วเข้าเงื่อนไขแบงค์แล้วเนี่ย ถ้าจะยื่นกู้แบบจัดเต็มเนี่ยจะเป็นรถรุ่นไหนได้บ้าง ตรงนี้ค่ะลูกค้าสามารถโทรเข้ามาปรึกษาพี่หน่อยได้ก่อนนะคะ ใครที่มีความประสงค์วางแผนไว้ว่าอยากจะมีรถคันแรก และทำอาชีพพนักงานเงินเดือน รับเงินเข้าบัญชี มีประกันสังคม อยากกู้แบบจัดเต็ม สามารถโทรปรึกษาพี่หน่อยได้ก่อน พี่หน่อยจะให้ข้อมูลไว้นะคะ และถ้าพร้อมเมื่อไหร่มาเป็นลูกค้ากันนะคะ